สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบรรจงวงแย้มนะคะ เป็นภรรยาของคุณนฤพลวงแย้ม หน่วยดับเพลิงที่เสียชีวิตที่อบต.บางโฉลง ถ้าถามความรู้สึกตัวตอนนี้คือบอกไม่ถูก การสูญเสียผู้นำไป ผู้นำครอบครัว มันเป็นอะไรที่เราพูดออกมาแบบยากลำบากมาก อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ ดูประชาชนที่ติดเชื้อ ให้มากกว่านี้ คนรอเตียงเยอะมาก คนป่วยโควิดเยอะมาก การรักษาตอนนี้คือล่าช้า บางคนไม่มีการรักษาด้วยซ้ำไป บางคนนอนรอเตียงจนตาย ซึ่งในเคสของสามีตรวจที่โรงพยาบาล จนเขาเสียชีวิตที่อบต.แต่ไม่มีหน่วยงานของรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเลย ตอนนี้ครอบครัวก็ประสบเหตุติดโควิดกันทั้งครอบครัว ทั้งแม่ทั้งฉันและลูกชาย หลังจากที่เราสูญเสียผู้นำไปแล้ว แม้แต่จะไปเผาศพสามี ฉันก็ยังไปเผาไม่ได้ ก็ถูกกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต้องรักษา และตอนนี้คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเรากลับไม่ใช่รัฐบาล แต่กลับเป็นคุณณวัฒน์ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา มอบเงินให้เรา 100,000 บาท สิ่งที่คุณณวัฒน์ทำเป็นมนุษยธรรมที่ให้เรา และเรารู้สึกซาบซึ้งมากกับสิ่งที่เขาทำให้เรา ซึ่งไม่มีใครทำให้เราเลย คุณณวัฒน์ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ได้รู้จักกันเลยด้วยซ้ำไป เห็นแต่พี่เขาในโทรทัศน์ แต่ไม่คิดว่าพี่เขา จะมีน้ำใจให้ขนาดนี้ ขอให้คุณณวัฒน์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หายไข้หายป่วย ขอให้อาการดีขึ้น ทุกสิ่งที่คุณมอบให้ฉันมา ขอให้กลับคืนไปหาคุณร้อยเท่าพันเท่า ขอให้สุขภาพร่างกายคุณณวัฒน์แข็งแรงนะคะ และนี่คือหลักฐานที่คุณณวัฒน์ส่งมาให้ฉัน โอนเงินเข้าสลิปให้แล้วค่ะ 100,000 บาท นี่คือหลักฐาน ขอบุญกุศลนี้ให้คุณณวัฒน์เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณค่ะ